อ่าวันนี้ทำอะไรกันคะ พับอะไรกันลูก
หนังสือเล่ม
อ่าใครเป็นหัวหน้าทีม ยกมือใครเป็นหัวหน้าทีมทีมนี้นาธานเป็นหัวหน้าทีมกับเนทใช่ไหมสอนอ่า สอนอะไรคนในทีมด้วยนะ อ่าขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ ดูน้องด้วยดูน้องให้ปลายไม่ชนปลายอ่ะ ปลายไม่ชนปลายดูน้องด้วยลูก ปลายให้ชนปลายดูพี่ดูหัวหน้าทีม
แบบนี้ออกมาแบบนี้
นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
ข้างหน้า
นั่งให้เรียบร้อยลูก
แบบนี้แบบนี้
ดูหัวหน้าทีมของตัวเอง
โอ้ยผมเคยทำได้ยังเนี่ย
อ่ะทีมนี้ทีมนี้ใครเป็นหัวหน้า อ่ะปกป้อง หมูเค้ก อ่ะนั่งลงก่อน
หนูเคยเดี๋ยวก่อน
อ่ะครูจะถามก่อนว่า วันนี้ทำอะไรนะ
ทำสมุดเล่มนี้
อ่ะหนังสือพูดใหม่
หนังสือ
หนังสือเล่มเล็ก
หนังสือเล่มเล็ก
อ่ะแล้วเราจะตัดตรงไหน
ตัดตรงนี้
อ่าดูดีๆดูดีๆดูดีๆเวลาคลี่ออกมา ต้องแบบนี้ อ่าต้องแบบนี้ค่ะ จะพับตรงไหนคะ พับพับตรงนี้เป็นรอยแล้วใช่ไหมคะจะตัดตรงไหน
ตัดตรงนี้
โอเคปกป้องไปเอากรรไกรมาได้เลย ไปเอาแต่กรรไกรหลบไปเอากรรไกรมาได้เลยเอากระดาษวางไว้ตรงนี้ พี่หมูเค้กเดี๋ยวรอรอดูหัวหน้าทีมตัดให้ดูก่อน ทีมนั้นนั่งรอก่อนทีมนั้นนั่งรอก่อนครูจะตรวจทีละทีม อ่ะเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวดูครูดูทีมนี้ตัดก่อน ค่อยๆลูกใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ ตัดให้ตรงจุดกลางตรงนั้น
ได้แล้ว
อ่ะ เสร็จแล้ว
กางออกเป็นหลังคา
อ่ะกางออกเป็นหลังคาดูขั้นตอนนะ ลูกน้องดูหัวหน้าทีมนะเขาจะทำให้ดู
เดี๋ยวเขียนป๊บ
มือขยับมาตรงนี้หน่อย ดันเข้าไป ค่อยๆจับให้เป็นหนังสือ
อันนี้ตัวนี้มันออก
นิดเดียวไม่เป็นไรเออขยับได้ ขยับได้ค่ะ
เหมือนเลยอะ
ใช่ขยับดีๆพับดีๆโอเคเป็นหนังสือแต่ เออมันยังไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรอ่ะลองดูของหมูเค้กสิ อ่ะพับ
ทับทับเป็นรอยแล้วแกะ
อ่ะพับเป็นรอยก่อน แล้วคุณจะถามเค้กว่าจะตัดตรงไหน ตัดตรงไหนคะเดี๋ยวให้เวลาคิดก่อน ตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ พับรอยให้เห็นชัดๆรอยไม่ชัดเลยละถ้ารอยไม่ชัดจะตัดไม่ยังไม่ได้นะพับรอยให้เห็นรอยรอยเอากรรไกรคืนครูมนก่อน อ่ะ พับให้เป็นรอยก่อนเดี๋ยวครูไปดูทีมนู้นก่อนเดี๋ยวศิวกรเตรียมอันนี้นะ
ฮัลโหล
เตรียมเอ่อตรวจดูงานของ เค้กกับข้าวปั้นนะข้าวปั้นพับให้เป็นรอยตัดตรงไหน
ทับมาแบบนี้แล้วก็
ชี้ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมพับให้เป็นรอยยังไม่ รอยยังไม่ชัดจะตัดลำบากอ่ะทีมนี้ อ่ะไหนจะตัดเดี๋ยวครูถามหัวหน้าทีมก่อนตัดตรงไหน หัวหน้าทีมอ่ะตัดเลยลูกน้องดูการตัดนั่งลงค่ะ นั่งรอทุนทีมถ้าครูมาทีมนี้ทีมนู้นนั่งรอก่อน
มันต้องรีบๆไหน ตรงนี้
ตัดให้แค่ถึงตรง
ตรงนั้น
แค่แยกตรงนั้นแค่ตเส้นตัดตรงนั้นเท่านั้นโอเค
แค่ตรงกลาง
ต้องการให้ครูหมดเลย อ่าแล้วลองกางออกแล้วทำไปเป็นหนังสือให้น้องดูซิ กางออกทำเป็นหลังคาคว่ำลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าและก็
ค่อยๆใจเย็นๆ อย่างนี้ลูกดันขึ้นไป อ่าแล้วก็จับ ระวังหน่อยอ่าใจเย็นๆแล้วก็ดันอ่า ดันเข้าไป ถ้ามันเบี้ยวก็แสดงว่าอ่าเราพับเราพับไม่ค่อยตรงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยเรา พับเป็นตัดเป็นประกอบเป็นหนังสือเป็น ก็ได้คะแนนละได้คะแนนละ
เริ่มไม่ได้และ
ได้อยู่อันนี้ได้แล้วไง ได้แล้วไง ขยับขยับหน่อยอ่ะ หัวหน้าทีมเนทตัดตรงไหน
ตรงนี้นี่
อ่ะโอเคตัดได้เลยค่ะ ยืมของเพื่อนก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวเบอร์อยู่ สามสิบห้าสามสิบหก
ในของพี่ดูซิพี่จับดีๆ
แปดสามสิบเก้า
เออกดแน่นๆกดแน่นๆ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
ยกขึ้นหน่อยเดี๋ยวตัดโดนเสือลูกยกขึ้นหน่อย ไหนดูผลงานของอาศิวกรวันเอาแต่หัวหน้าทีมมา ศิวกรกับนาธาน สองคนได้มายืนตรงนี้ เอาเอาผลงานมาดู เอาหัวหน้าทีมมาก่อน เดี๋ยวฮะหัวหน้าทีมไปดูแลลูกน้องของทีมตัวเอง หัวหน้าทีมมาก่อนอ่ะวันนี้ได้หนังสือเล่มเล็ก เล่มนี้เดี๋ยววันนี้ อ่ะพี่นาธาน ไปคิดมาว่าจะทำเรื่องอะไรนะ อ่ะพี่ศิวกรวันนี้จะทำเรื่องอะไรดี
เรื่อง
อะไรดี อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโชว์โชว์หนังสือก่อนที่เรายังทำไม่เสร็จขั้นตอนต่อไปเราจะทำเป็น เราจะไปคิดเรื่องก่อนว่าจะทำเรื่องอะไรเนาะ